เออ
โอ้ยเป่าไปยังเหรอไห้
เออ
จะเป็นลมแล้วมันร้อนอยู่รอก่อนรอก่อน
อยากกินแห้ง
มันร้อนอยู่ถ่าก่อนแป๊บนึง
อยากกินแห้ง
เป่าเป่า
บ่
เป่าก่อน
เอาเอาแก้วให้นะ
เอาแก้วจ้ะ
เอามาเต็มน้ำตุ่ม
แก้วแก้ว
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นเหรอ
ใช่ เอ็งไปพ่อกินน้อยเดียวนะ
โอ้ยให้น้อยเดียวนึงเอาอีกเนี่ย เอาเยอะๆ เอาเยอะๆเลย
หมดเลย
แมน
พอเนี่ย หมดแล้ว
กินโรดอีหล่าพ่อพ่อไปกินดอก แซ่บบ่ ฮะ มาดายิ้มยิ้มหน่อย
แก้มมันเหม็นปากอะ
มาดาเฮ็ดเฮ็ดนิ้วโป้แบบนี้นะเยี่ยมหน่อย อันหนึ่งสองยิ้ม ยกขึ้นยกนิ้วโป้ขึ้น แบบนี้ไหม
ยิ้มเลย
เอาหนึ่งสอง เอาโอ้ยผู้ใดพาเฮ็ด ห้ามเฮ็ดแบบนี้ ยกนิ้วโป้แบบนี้
เนี่ย
ได้ได้แบบนี้ก็ได้ เฮ็ดกดไลค์หน่อยกดไลค์แบบนี้
เอาไหม
ไม่ใช่ แบบนี้แบบนี้
แบบไหน
นี่แม่นี่แม่ ยกนิ้วโป้ขึ้นแบบนี้เออ ยิ้มเออ โอเคกินได้เลยเป่ากันเด้อมันห่อน
อืมเบาแฮ
บัว สั้นกระทาก็ทาทาให้มันถือพัดลม พอเปิดพัดลมใส่ให้แล้วเย็นบ่ เดี๋ยวมันก็เย็น
เห็นหอนบ่
เดี๋ยวมันก็เย็นถ่าก่อน แซ่บบ่เนี่ย ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ มันเซาฮ้อนไป กินให้หมดนะ เป็นตาแซ่บแท้ว่ะ ของพ่อก็มี คีบเป็นอยู่บ่ตะเกียบเนี่ย ฮะ เผ็ดบ่ บ่เผ็ดบ่
อือหือเป็นตาแตบ
เป็นตาแซ่บบ่
แตบ
เป็นตาแซ่บอยู่ กินให้มันหมดเด้อ น้ำอะไรน่ะ น้ำมีหยัง
น้ำส้ม
น้ำส้มเด้อ คีบเป็นบ่ คีบเป็นบ่
อยู่แบบ
คีบเป็นอยู่แต่
อืม อันอยู่ในตัวห่อนอยู่
เดี๋ยวถ้ามันเย็นก่อนค่อยกินก็ได้ โอ้ย มาม่ามันบูดแล้วบ่ มันก็เหม็นแท้ ฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องอาริยามาดาด้วยนะครับ ปิดคลิปก่อนนะ
บอ
เอาพ่อที่กินเขาแล้ว
ฮะ
เอาพ่อหิวแล้ว
อืม
เอาพ่อก็อยากแล้วเนาะ เบิ่งของพ่อพ่อท่านได้กินอยู่ อยากกินน้ำมาดาแล้ว
อืม
โอเคไหม
อืม
เอาคือหือ
ด้วยเอามือยืดมา
เอา แบบใด
เอาก็ก็เอามาวางตรงนี้ไงกล่องอะ
กินบ่แซ่บเว้ย
อืมเอามาวางตรงนี้ด้วยกล่องอะ อย่าดิได้มาอยู่ตรงนี้อะ กินเนยบัดน่ะ
กินเลยเหรอ
แมน
จะดีเหรอ
ดีดิ
ฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่องอะไรนะ
ต้องไอเยี่ยมมากาค่ะ
ช่องอาริยามาดาเหรอ ปิดคลิปก่อนนะครับ
ครับ